นี่นะใครจะเอา
เอาน้ำเขาทานที่หลัง
สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะ
คราวนี้ก่อนดูเลย
พามาชม
โอ้โห
กำลังจะ
พระเจ้าเขาชมอะไรกันเนี่ย
ทำร้ายคู่อรินะครับ เพราะว่าคู่อริเมื่อกลางวันนี่ใส่ ทั้งหลายคนนะโดนหลายคนนู่นคนนู้นก็โดนนะครับ คนนี้ก็โดนนะครับเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเลยเนี่ยกันน็อกนะครับ เพราะว่ากินเหล้าอยู่ต้องใส่กันน็อกอยู่
อย่าพูดแต่กินเหล้า
<laughs> เอา แล้วกินไหมล่ะ <laughs> นั่นครับ นั่นคือคู่อริครับ
ให้มันติดดีๆก่อน
ต่อยเขาเสร็จ บินหนีไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้เหมือนเดิมนะ
จะรูดไหมนี่
ฮะ
จะรูดไหม
ฐานต้องดับนะ
เอาลูกพี่ไปไหนอ่ะไอพี่หาย
เดี๋ยวให้มันลุกดีๆก่อนพี่หมอก
มันก็ต้องรู้อยู่แล้วเพราะเราไม่ได้รัดนี่นี่
เราไม่ได้ใส่เบนซินเนาะ
ถ้ารัดเยอะก็ไม่ได้หนี
เออเอา
ร่วงแน่นอนเลย
เฮ้ยอีกก่อนอีกก่อน
มันร่วงแน่นอนเลยนั่นน่ะ ติดข้างล่างแน่นอนเลย เอาเลยเอาเลย
จะติดเอาเลย วุบ ไม่ต้องติดมากหรอกไม่ต้องติดมากห่างๆให้กระแสไฟมันเดิน
มาดิแล้วไอ้สัตว์เอ้ยลองกูไป ไอ้ โอ้ยเหี้ยลองกูอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
แล้วเอาไฟ
ไหน
เหี้ยเอ้ย
ตรงนั้นแหละจับกิ่งมันไว้
ไหน
นี่มามือนี่
โอ้ นี่อ่ะคน
นั่นแหละจับกิ่งมันไว้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมาถึงไฟ
นานแหละโดนเลย
บอกแล้วว่าจะบอกแล้วว่าอย่าสอง
ตามไฟ
ไปตามไฟเนี่ย
แล้วมันไปหาไฟนู่นแล้วเมื่อกี้
เหี้ยเอ้ย นี่
โดนแล้ว
เรียบร้อย โดนอีกเลย
โดนอยู่คนเดียว ทิ้งไฟเลยครับนั่น
อ๋อตายแล้ว
พี่บอกให้ผมส่งไฟ
ที่ไหน
ก็มันตามไฟ
ให้ส่งไฟ
โอ้โหเต็ม
มันก็ตามไฟดิ
ฮะ
สิ่งเดียวนี่นะ
แล้วนี่
พอแล้วพอแล้วพี่เดี๋ยวมันร่วงเดี๋ยวมันร่วง
เดี๋ยวต้องดูที่มันไอ้นี่ไฟแล้ว
ไม่มันตายหมดย่างเดี๋ยวก็ตกก็โป๊ด
หมดแล้ว
ตายแล้ว
อ่ะฮะตรงตามกิ่งก่อน
ตามยิง
ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเขาแล้ว
เอ้ามันอยู่ต้นนี้ได้ไง
โอ้ยไม่ได้อยู่ในกล่องเลยเมื่อกี้
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้คนโกงเลย
<laughs> เจ็บเลย
มันต่อยคนได้
มาแก้แค้นหรือมาเอามาซ้ำรอยเดิมนะเนี่ย
โอ้แม่บินมา
ไม่รู้เนี่ยติดรถตรงเนี้ยแม่งว้าว
ว่าจะบอกแล้วกำลังจะพูดว่าดีเลยแล้ววิ่ง
ก็พี่บอกให้ผมส่ง
เนี่ยรถติดเนี่ย
โอ้
หลังเนี่ย
พอพาขึ้นแล้ว
กระดูดน้ำมัน
บอกว่าพี่เคยไงเคยไปเอาผึ้งกลางคืนอย่างนี้แหละ
กำลังเอาไปเลยเนี่ย
แล้วมันลงจากต้นไม้ไม่ได้ไง
พึ่งแต่งแม่
ไปใกล้กันมา
อันนี้คือหลักกับโซล่า โอ้โหหมดหลุดแล้ว
รถตรงนั้นพอดีเซ็ตตัดขามันหน่อย
ดับเลยดับเลย ดับเลย
นี่เอาเนี่ย มึงเอาต่อก่อนแต่แฟนก่อนเฮ้ยนี่ขูดนี่ก่อน นี่ ขูดลังลงก่อน เดี๋ยวมันมา
โอ้มันกำลังมาเกิดยังลูกมายังไม่นี่เลยยังไม่เป็นไอ้นี่ไง
เดี๋ยวแค่ก่อนมึงหมดยังอ่ะ
ลูกแล้วนี่กิ่งนี้นี่วะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสวยใช่ไหม
โดนกี่แม่
แม่เดียวพี่
โอ้ยไม่เป็นไรละ
เอาลังทาดิเอาลังทา เอาลังทา
คุณโบราณเขาเอาลังคาเลย
เอาลังทา
แล้วพี่บอกให้ผมใส่ไฟทำไม
เอ้าให้ดูเฉยแล้วก็จะปิดก็ปิด
เฮ้ยร่างพาเดี๋ยวมันก็จำได้
แล้ว ดันไปยืนส่องใกล้ๆด้วยนะ
ได้ มันได้ไม่ปวด
พี่พันไม่แพ้ไม่ใช่เหรอ
โอ้
ไม่แพ้หรอกพี่
คนนั้นก็โดน
ไม่แพ้
ไม่แพ้
ไม่แพ้แต่โดน
แป๊บเดียวก็หายแล้ว
ไม่
กำลังทาเอาจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวมันจำได้
ยาว
ไม่เชื่อ
โอ้โหแล้วให้ถึงควายท่า
ใส่หมวกกันน็อกไปต่อยมือ
นี่ครับ
พวกกันเขาก็ต่อยมือ
ก็บอกว่าอะไรนะ ผมกลัวมันต่อยหน้าไม่ได้ไม่กลัวต่อยแขน
เดี๋ยว
โอ้โห นี่ครับกันน็อกแต่โดนแขนครับเนี่ยเป็นไงอ่ะ
ได้จำได้ยัง
ถือแขนเลยคราวนี้
ยังมองไม่เห็น
โอ้ไฟไหม้
นี่อะไรพึ่งอะไร
ต่อไป นี่
เดี๋ยววางไหนจะทิ้งไว้
ต้องจุดข้างบน
ฮะ
อ่ะ
ไหนนี่ตรงไหน
พี่มองต้องจุดข้างบน
เดี๋ยวร้องก่อน
นี่ตรงบริษัทเนี้ย
อ๋อจุดไฟไปก่อนดิ
นั่นเออนี่ข้างบนนี่
อุ้ยรู้เห็นแล้วเดี๋ยววาง
เออเอาเถอะเอาสักคนเถอะ
เดี๋ยว
จุดไฟไปก่อน
มันมีไฟนี่
เอาจุดไปเลย
ชุดเลยต้องชุดนี่แหละ
เอามาต่อกับกอง
จุดกลางหัวก่อนนะอย่าไปจุดกลางหาง
ชุดก่อนแล้วก็เทที่ เอานี่
นั่นแหละ นั่นแหละเอาไปเลย
โอ้ ไปแล้วครับ
เพราะกลางคืน
ลุบโอ้
มันไม่บินไปไหนหรอก
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่หรอกมันบินมาที่หัวทุกแมว
ไม่เข้าเลยทีนี้
ไม่ห้าวแล้วไม่ห้าวแล้ว
ไม่เข้าเลย
ไหนมันมีตรงไหนอีกอะ
ลังเดียวครับ
หมดแล้วใช่ไหม
ไม่หมดอะ
ลองมันอย่างนี้แหละ
ว่าจะฆ่าอะไรลังงังหน่อย
นี่ครับ
หายเห้าเลย
มาแก้แค้นตับกลับกลายเป็น
จุดอันนั้นเลยก่อน
ไหนแล้วพึ่งอยู่ไหน
อะไรมาย้ำแขนใช่ป่ะเนี่ย <laughs> มาย้ำแขนนั่นเนี่ย บวมแล้วครับโอ้โห
ก็อยู่ข้างล่างนี่
มิดเลยครับเนี่ย <laughs> กันนกแล้วเนี่ยกันนกโอ้โห ตายเลยโอ้รังกำลังใหม่ๆเลยเนี่ย
อืม
อร่อยนี่กินไหม
ไม่เอาหรอก
เราหมดยาแก้ปวดอีกสักกลมหนึ่งแล้วครับเนี่ยแบบนี้
พี่บอก เรียกอะไรเพชรต้องไฟพี่บอกต้องตีพี่บอก รถมาให้ใหม่เลย
มันต้อง
ผมไม่กล้าเข้าใกล้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขามันจะมาหาแฟดนะครับ ถ้าเขามาหาแฟดก็
ไปเนาะ
จะโดนเหมือนคนเมื่อกี้นี่ครับ
ไปไหมพี่บู
ช่วยจริง
ไม่เป็นไรหรอกแม่เดียว ผมเมื่อวานนี้โดนตั้งหลายไม้ เดี๋ยวรอไม้กวาดไอ้นั้นมาก่อน
เอาใครเคลียร์ล่ะผมไม่เคลียร์
ไปแล้ว
มา
ไม่ใช่ถ้าอยู่บ้านผมไม่เอาให้แม่มันตายสักตัวหรอกควันบุหรี่ครึ่งมวนก็อยู่ได้แล้ว
นี่
ตรงไป
นี่
อ้าวจริง
ฟังไว้นะครับเนี่ยฟังไว้
อ้าวจริง
บุรีครึ่งมวนเขาก็อ๋ออันนี้พึ่งใช่ไหม
ครึ่ง
นิ่ม
อ๋อมิม
หมดแล้วพี่มันคงไม่ไปแล้วล่ะ ฟันมันก็นั่น
โอ้ข้างบน โอ้ยแม่มันตายในรังหมดแล้ว
มองไม่เห็นนะ
โอ้ยกำลัง
ไม่ตายหรอกมันร่วงอยู่ตรงนั้นแต่มันบินไม่ได้มันมองไม่เห็น
ไม่ยากเลยพี่
ข้อ
พี่จะปีนมะม่วงเลย
โอ้เมนูเออดูกล้วยเถอะ
โอ้ย มันไม่ใช่แล้วมันตายแล้วเนี่ย
รังครบหรือเปล่า
<laughs> เพราะว่าไฟไหม้เนาะ
แล้วจะขึ้นไปตัดยังไง
จ้องจะเอาน้ำอย่างเดียวนี่
เดี๋ยวหาน้ำมาดับ
เอาบันไดมั้งมั้งไดตัด ขึ้นไปตัด อันนี้มัน เอาบันไดก่อน บันไดเขามาอยู่
ไม่ได้จ้องอะไรเลยจ้องน้ำมันอย่างเดียว
อย่างด้วยนะ ให้ไก่
อ่ะ มาจบคลิปกับตรงควันนี่แหละ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับ
จบเลยบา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 ย
สวัสดีครับ